สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยอยู่ช่องไม่มีสาระนะครับตอนนี้ก็มีคนท้าดวล1-1ครับแต้ม 4,552 นะครับผม heroic โหมดโดดร่มแต้ม 4,500 นะครับผมก็ท้า 1-1 อัดตัวหรืออัดหัวได้หมดนะครับผม ก็ เอาสิครับ ได้สิก็กำลังอยู่ในเกมพอดีแล้วน้องเขาก็ทักมาพอดีนะครับผม นี่โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับผม 1-1 นะครับผม ไปนะครับผมตอนแรกผมจะเอาเป็น UMP นะผมจะไม่เล่น Desert นะ เพราะว่าผมยิงไม่เป็นแหละ <laughs> ไป ขึ้นบ้านก่อนนะ ไม่โดนเลยนะไม่โดนเลย แตกหนึ่งนะแตกหนึ่งโอ้
First blood.
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย1 คิวนะ ไป อัดตัวอัดหัวอัดตัวได้หมดน้องเขาบอกแล้วนะครับน้องเขาเป็นคนสร้างห้องน้องเขาถือเป็นกฎเกณฑ์หัวหลักนะครับผมก็เลยทำตามกฎเกณฑ์นะครับผมก็คืออัดตัวหรืออัดหัวก็ได้นะครับผม ไป มีไหนมีไหน โอ้โหผมโดน อ้าว เกือบนะเกือบนะเกือบแตกครับเกือบแตก เอาเลย โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันเขาปาดยิงมาเลยนะ ผมหาวิธีก่อนผมทิ้งระเบิดก่อนนะผมลืมไปว่าน้องเขาบอกว่าห้ามใช้ระเบิด มันก็โกงนะครับระเบิดมันไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็แตกเลยอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรผมก็เลยไม่เล่นดีกว่า โอเคมีไหนเอ่ย ไปขึ้นบนนะขึ้นบน วิ่งมาแล้ว ไว้วะ ไป ไว้วะ มีไหนเอ่ยมีไหนผมไม่เห็นอะ ข้างล่างเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง หัวแตกโอ้โหไม่ตายไม่ตายมันวางไอ้วอ น้องเขาวางไอ้วอก่อนนะโอเคผมให้เวลาน้องเขาปั๊มไอ้วอปั๊มยานะครับผมจะไม่เข้าไปซ้ำนะผมมีสกายเลอร์นะจริงๆอะแต่ผมจะไม่ซ้ำนะ ไป ให้น้องเขาได้เล่นบ้าง โดดผมไม่ยิงนะผมไม่ยิงนะ เพราะว่ามันเป็น เอา โอ้โห
First blood.
มือหล่นนะครับท่านผู้ชม มือหล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป เฮ้ยข้างหน้า โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ปั๊มยาด่วนนะปั๊มยาด่วน โอ้โหไม่ตายไม่ตายมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย ไปวะ ปั๊มยาก่อนนะปั๊มโอ้ยมันมาแล้วปั๊มยาไม่ทันปั๊มยาไม่ทันมีไหนเอ่ยโอ้โหผ่านหน้ากันเฉยโอ้โหผมก็ตาย มามันต้องมาแหละ โอ้หัวแตกหัวแตกไม่ตาย เออโอ้โห
First blood.
อะไรครับเนี่ย กดไลค์ให้เลย ผมเล่น UMP เหมือนเดิมนะ โอเคแล้วก็เกาะ3โอเคไปกันนะครับผม 3 2 1 ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นซีซั่นเก่าเนาะที่ยังไม่ re-rank แบบว่าอุ้ยอยู่ๆมีคนมาดูผมเฉยเลยน่าจะเป็นน้องเขาหรือเปล่า มีคนมาดูผมเฉยเลยอะใครอะ ใครวะเนี่ย โอ้โห
First blood.
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไป อยู่ไหนเอ่ย ไม่บอก 1-3แล้วนะผมเสียเปรียบแล้วนะผมต้องเอาจริงแล้ว เฮ้ยมีตัวลงคนวะ
First blood.
โอ้ยเล่นขำๆนะเล่นขำๆ <laughs> ไอ้วะ มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย โอ้โหมีไหนมีไหน ลูกซองโอ้โหไม่โดน มีไหนอ่ะโอ้อัดตัวมีหนึ่งที โอ้ยผมหนีก่อนผมหนีก่อน อัดตัวโดนผมจะวิ่งเลยนะผมจะว่ายิงซ้ำนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบว่าเอ้ยอัดตัวเปล่าเดี๋ยวเขาหาเขาอ้างกันอีกเออไม่ตายไม่ตาย อู้ไม่ตาย ผมรอให้เขารอก่อน เอา มาสิมาสิมาสิโอ้ลูกสาวโอ้ไม่ตายไม่ตาย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย น้องเขาดันผมมาติดๆเลยอ่ะโอ้ไม่โดน เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โห
First blood.
ผมจะหาที่ปั๊มยาสักหน่อยแบบว่าตั้งไอ้วอลรัวๆแล้วก็ให้ยามันปั๊มเอง โอเคมาโอ้วายวะ วายวะ ว้าอยู่ไหนเอ่ย วายวะ น้องขอยาดามาแล้ว ผมใช้ลูกซองนะผมใช้ลูกซองนะ
First blood.
แตก ซองยาวยิงระยะสองควงเอาเด้ ป๋า มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย ไว้วอ ไปกันนะครับผมไม่รู้ว่าน้องเขามีไหนอะ อุ้ยน้องเขาเล่น snipe โอ้โหผม สวยแล้วสวยแล้วน้องเขาน่าจะโหด snipe ด้วยเห็นยิงรัวแบบเนี้ย ผมต้องระวังนะผมได้ยินเสียงชักแม็กนะน่าจะในบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เฮ้ยผมจะย่องย่องไปดีกว่า ป๋าจะย่องย่องไปดูนะว่าน้องจะเห็นอะไรเราก็ ลักยิงข้างหลังน้องเขา มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย อุ้ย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  โอ้โดนจากตรงไหนอะ โดนจากตรงไหนอะ เอา
First blood.
โดนจากตรงไหนอะท่านผู้ชม เอา มีบนหลังคาผมไม่รู้โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าข้างหลังบนหลังคานั้นไปได้อู้โดน snipe อีกแล้วไหววะ ปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาก่อน อู้ ไหววะ โอ้ มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย ไหววะ มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย มาออกมาผมจะคว้างระเบิดควันหลอกล่อนะครับผมว่าน้องก็ใช้ snipe อะ ไหววะ เหมือนน้องเขาจะเล่นเอล็อกนะ น่าจะเอล็อกแหละ ปะ มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย โอ้น้องเขายิงแล้ว ดูดิสับสไนรัวมากอ่ะ แตก
First blood.
ยิงรัวมากเข้าหัว2 เม็ดนะครับผมอุ้ยได้สไนมากระบอกนะผมจะลองเล่นดูนะ <laughs> อยู่ไหนเอ่ย ผมจะช้าละโดนขาไป1 นัด150นะครับผมออกมาออกมาออกมา ออกมา น้องเขาถอยละ ไว้วอก่อน โอเคน้องเขาปั๊มยานะครับผมจะให้เวลาน้องเขาปั๊มอะ ไปผมจะถอยมาก่อนนะครับผมให้น้องเขาตั้งหลักนะครับผมเพราะว่าโดนสไนไปนัดหนึ่งอะมันก็แบบเสียยาไป2 กล่องเลยอะมันทำให้ อาจจะเลือดไม่เต็มด้วย มีไหนเอ่ยเอาน้องขอคว้างระเบิดควันมา มีไหนมีไหน โอ้ยไม่โดนเลยด้วยโอ้
First blood.
อัดตัวไป1 ที เมื่อกี้กล้องหล่นเลยนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ไหนนะ โอเค ผมจะย่องไปก่อน มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยได้ซ่อนแอบนะเฮ้ยผมเห็นกระบอกลูกซอง เมื่อกี้ผมเห็นกระบอกลูกซองเห็นไหมทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม ผมปั๊มยาก่อนไปไหนไปไหนโอ้ยไม่มีโอ้ โหผมอัดตัวเลยนะ เอาแล้วผมเอา skill มาผิดด้วยผมใส่เป็นยิงแล้วได้เลือดอ่ะ อู้แตกหนึ่งนะครับผม
First blood.
ไป โอเคไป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  อู้อัดตัวไปหนึ่งทีนะโอ้ยน้องเขาใช้ step โดดยิงนะครับผมไปไปไป ไว้วะ มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย Desert เม็ดเดียวขอเม็ดเดียว
First blood.
เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไป ก็ต้องขอบคุณน้องน้องคนนี้ด้วยนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมก็หนึ่งหนึ่งก็ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยลาวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย